อ่ะโอเค
โอเคครับ
อ่ะวันนี้วันนี้มาร่วมงานในทีมป๊อปปี้เป็นไงคะพ่อหมาเด็ก
ปี อ่าโหน่ารัก น่ารักมากเลยเป็นงานที่แบบน่ารักแล้วก็เข้ากับชาวหมูยอมากๆ เพราะว่าหมูยอเนี่ยมีแต่คนน่ารัก
<laughs> มัน น่ารักจริงไม่ได้กัดฟันพูดครับผมตรงตรงตามธีมอยู่ฮะ
เออ
แล้วก็ตัว box set เขาน่ารักมากจริงๆครับ
อ่า
ก็ก็ควรมี
อืมคิดว่าแต่ละคนเป็น type หมาเด็กแบบไหน
ผมเป็น
หมาเด็กแบบไหน
หมาเด็ก
เอาพี่วอบอกหยินก็ได้แล้วหยินก็บอกพี่วอหยินเป็นหมาเด็กแบบไหน
เพราะมันหมาตัวเองแหละ <laughs> อาจจะแบบรักความสงบ
ยังไง อืม
แล้วก็แล้วก็นิ่งๆ แล้วก็แบบว่า save energy
แต่หมาผมตอนเด็กไม่ save นะ
ไม่ save เหรอ
เดินเดินเดินมาอึหน้าห้องน้ำแล้วก็มองหน้า
อาจจะ อาจจะเดิน อ่าก็อาจจะเป็นเป็นมึนๆอย่างนั้น
อ่าพี่วอ
อาจจะเป็นพลังเยอะ
อืม
จะเป็นหมาเด็กสไตล์พลังเยอะ จะต้องไปหาที่ปลดปล่อยพลังงานล้นๆ
อย่างเช่นวันนี้ก็คือมีกิจกรรมสนุกๆเยอะเลย
ครับ
มีเกมให้เล่นเลยครับ ก็อย่างที่บอกว่าตอนแรกเกมเขาให้เราทำอะไรนะ
อ่า
<laughs> ดูจะดูจะต้องใช้ขา
มี อ๋ออ๋อมีใช้ใช้ขาอะไรต่าง
คุณมีความมั่นใจในการเล่นขนาดไหนดูดูเนี่ย
ถ้าเป็นเกมก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยไม่มั่นใจเลยเพราะว่า
อ่า
บทลงโทษนี่ยืนขาเดียวอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
<laughs> ก็เลยขอขอเปลี่ยน
โคตรโหดนะ
เพราะว่า
เออ
มันทำได้แหละ แต่ว่ามีปัญหากันเรื่องขากันนะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเดินส่งบอลก็ง่ายขึ้นหน่อย
อืม
มี item ไหนที่แบบว่าเป็นพิเศษไหมเพราะว่าเมื่อกี้มีการทาย item ด้วยมีอะไรที่คิดว่าคุณเป๊ะที่สุดในการที่แบบว่าเห็นมาปุ๊บเรารู้ปั๊บ
งูหางกระดิ่งเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ลิปกลอสคือจำขึ้นใจครับ
อ่ะก็ดี เออ
งูหางกระดิ่ง
นิยามใหม่เลยนะ
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากครับ ถ้าเกิดคุณได้ดูในใน box set นั้นอ่ะ คือน่ารักทุกชิ้น โดยเฉพาะเนี่ยแหละลิปกลอสคือผมชอบที่มันมีการขยับอะไรเงี้ย
detail
หยิบมาทุกคนต้องแบบโอ้โหน่ารักจัง
อ่า
ครับ
คุณยินนะคะ
ยังไงนะฮะ
มีชิ้นไหนที่บอกว่าชอบเป็นพิเศษ
ชอบเป็นพิเศษก็ผมผมชอบ จริงๆก็ชอบตัว gloss เหมือนกันเพราะว่าดีไซน์เขาแตกต่างครับ แต่ว่าอีกอันหนึงก็ชอบตัวเป็นลิป จริงๆชอบลิปอะลิปเจลลี่ก็น่ารักเหมือนกัน
ถ้าจะหาซื้อนี่หาซื้อได้ยังไงนะ
โหยไม่ยากนี่อีฟอีฟอะไรฮะ
Eve and Boy <laughs> ครับผม
EVEANDBOY ครับผมก็คือใกล้ๆเลยก็คือเดินเข้าไปเลือกซื้อได้เลยครับ
ฝากฝากงานที่แบบแฟนๆได้มาเที่ยวได้มาเช็คอินกัน
โอ้โห ต้องบอกว่าฝากงานนี้ด้วยนะครับ ของซีเบนน่านะครับ ก็มีกิจกรรมให้ทำ ผมดูในคลิปมั้งมี มีการโยนลูกเต๋าอันเนี้ยใช่ไหม มีกิจกรรมใช่มีทอยเต๋าเนี่ย
มียนมีทอยเต่าด้วยเหรอครับเนี่ย
คือ คือแผ่นตรงนั้นน่ะ มันคือเป็นแบบบันไดงู
อ๋อเหรอ
เป็นเกมบันไดงู แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี
ตีกอล์ฟปะ
ตีกอล์ฟ ซึ่งไม่รู้ว่ามันอาจจะมีของรางวัลแจกอะไรหรือเปล่าครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีโชว์ผลิตภัณฑ์ด้วย ใครสนใจหรือว่าใครอยาก
มาลอง test ผมว่ามาลอง test ได้มาลองดูตัวจริงว่าเขาน่ารักขนาดไหนแล้วก็สีจะตรงตามที่เราชอบไหมสไตล์เลยครับผมว่าแต่ว่าก็เป็นคอลเลคชันที่น่ารักจริงๆครับควรมี
มาลอง test ได้ ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะเริ่มจากเพลงก่อนแล้วค่อยไปคอนเสิร์ตอ่ะเป็นไงบ้างกับการกลับมาทำเป็นลูกทุ่งเลย
อืม ลูกทุ่งเลย จ๋าๆเลยครับ
อ่า
คือเราก็ไม่เคยทำแบบจ๋าขนาดเนี้ย แล้วก็มีออกเพลงใหม่เป็นลูกทุ่งด้วยฮะ
เออ
ก็ก็รอติดตามครับหกโมงเย็นนี้ปล่อยเพลง
ทำแสดงว่าความลับที่เปิดเผยมาทุกคนเดาถูกหมดเลยตั้งแต่ต้นปีว่าเราจะมาทิศทางนี้ม่วนจอย
ไม่น่าเชื่อลายเส้นเรามันชัด
เราจะเรามันชัด
อะไร อาจจะอาจจะใช่อาจจะใช่ก็เดาถูกครับ
เออแล้วพอมันเป็นลูกทุ่งเราต้องแชร์กันยังไงบ้างเพราะว่าเรารูปลักษณ์เราภาพลักษณ์เราจะไม่ได้มาทางนั้นโดยตรง
ภาพลักษณ์เราไม่ลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ลูกทุ่งเราไม่ลูกทุ่งเราคน
หรอ
เป็นคำชมนะเนี่ยเป็นคำชม
กรุง เออเราคนกรุงเนี่ยเดินสยามนู้นได้เลยอ่ะยังไงบ้างยังไงบ้าง
โอ้ ผมว่าเขาเดาถูกแหละ เขาเดาถูกว่า
อ่าอ่า
character คือเราเราเป็นเป็นค่ายที่ทำอะไรชอบทำอะไรใหม่ ๆ อยู่แล้ว
ฉีกฉีกอ่ะ
ฉีกฉีก
ไม่เกินด้วยไม่เกิน
ทุกคนใช่อันนี้คือเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วผมรู้สึกว่านี่จะเป็นครั้งเดียว ในชีวิตเราแล้วแหละ จริง ๆ ที่ที่จะได้ทำอะไรอย่างนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
อ่ะ
ก็คือการทำแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย
อ่า
แล้วก็ในงานเนี่ยน่าจะมีความพิเศษ แล้วก็ทุกคนคาดไม่ถึงมาก ๆ อย่างเช่น แขกรับเชิญกิจกรรมต่าง
อือฮึ
ๆ ในงาน ผมบอกว่าครั้งเนี้ยคือคุณคุณเก็บไปเป็นประสบการณ์ได้เลย แล้วผมเชื่อว่ามันจะมันจะไม่มีสไตล์นี้อีกแล้ว เพราะเราเราอะทำคิดทุกอย่างคือกะให้คิดต่อไม่ได้แล้ว
เออ
คือทุกอย่างคือมันมันจบในงานนี้แล้วอะครับ
อ่ะแต่ละคนแชร์ความคิดกันยังไงบ้างถ้าพูดถึงลูกทุ่งเราอยากจะเอาความเป็นตัวตนเรามานำเสนอยังไงบนเวทีใน เอ็ม วี อ่ะ
ใน เอ็ม วี
เอาเอาเพลงก่อนอ่ะเอาเรื่องเพลงก่อนเป็นไงบ้างมันมันคุยกันยังไง
เพลงเนี่ยยาก
เดี๋ยวเราได้ฟังแล้วแต่เอาเท่าที่เราเล่าได้แบบไม่
เดี๋ยว
spoil
เดี๋ยวได้ฟังแต่ว่าเราเราไม่ได้ทำ เอ็ม วี ไปหรือว่าทำวะ
อาจจะต้องรอรอดู อาจจะต้องรอติดตามดูว่าจะมีหรือเปล่าแต่ว่าวันเนี้ยปล่อยเป็นเพลงให้ทุกคนได้ร้องไปก่อน แล้วเราก็จะมีโชว์ในงานคอนเสิร์ตให้ทุกคนแบบได้เต้นได้ม่วนกัน
อ่า
ซึ่งเพลงนี้รู้อยู่แล้วว่ามันเพลงเป็นเพลงเร็ว ต้องมีท่าเต้นอยู่แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนสนุก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามวอลกับหยิ่นว่าอะไรที่มันรู้สึกใหม่ที่สุดสำหรับเราที่เราไม่เคยทำในเพลงนี้โดยไม่ต้องเอ่ยถึงเนื้อเพลงเราไม่เคยทำอะไร
ผม ความกวนขนาดนี้ คือเป็นเป็นเพลงที่ที่กวนมาก แล้วก็อย่าไปเต้นคนเดียว จริงอย่าไปเต้นคนเดียวอันตราย เสี่ยงอันตรายมาก แล้ว
แต่
มันเสี่ยงอะไรมันเสี่ยงอะไร
ก็ มันเสี่ยงแบบคนอาจจะแบบ
ล่อเป้า
ล่อเป้านิดหนึ่งนะฮะ
อาจจะล่อเป้าได้
ใช่
แล้วแล้วเรื่องเต้นเราได้ไหมวอ
เออได้อยู่แล้วผมได้อยู่แล้วผมเตรียมพร้อมกับกับการมันในโชว์ครั้งนี้มากๆ
คาดหวังจะยินแล้วคาดเรื่องเต้นเรายังไงบ้างเพราะถ้าเขาม่วนจอยมันต้องเต้นด้วยกัน
มันต้องด้วยกันครับก็มันก็ไปได้ก็คือถ้าเราเน้นม่วนจอยที่ขยับไม่ยากมากไม่ซับซ้อนแต่ทุกคนเข้าถึงง่าย แล้วก็สไตล์เพลงนี้จริงๆผมชอบอยู่แล้วด้วย
อืม
แล้วก็จริงๆมันเป็นสไตล์เพลงที่ผมมาเคยเคยนำไปร้องใน ในคอนเสิร์ตตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพลงไทยมันมีไม่เยอะแทบจะใช้หมดแล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็เลยสร้างใหม่ไปอีกหนึ่ง ไปเลยซึ่งซึ่งผมชอบอยู่แล้ว
อ่า อันนี้คือมันจะเร็วหรือมันจะมีเดียมหรือมันจะ
เร็ว
เร็วครับ
เร็วเลยครับ
โอ้ยแล้วเรา บีบซ้อมร่างกายยังไงอ่ะ
คือ คือผมนึกไม่ออกเลยถ้าเกิดมาใช้ในอีเวนต์เนี่ยมันจะบันเทิงมากเลย
มันต้องเต้นด้วยนะถ้ามันจะมาอะคูสติกไม่ได้นะ
โอ้โหถ้าใครทำอะคูสติกได้ก็คือเก่ง
เออ
ก็เก่ง
เออมันเหนื่อยไหมกับร้องไปด้วยต้องเต้นด้วยอ่ะ
มันก็เหนื่อยแต่ว่ามันรู้สึกได้ปลดปล่อยครับ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งใช่
เออพอทำเสร็จแล้วมันโล่งไหมหรือว่าไม่น่าทำเลยวันเหนื่อย มันมีคิดด้วยว่าโจทย์มันยากเกิน
มันมีคิดมาแวบหนึ่งเหรอว่าเอ๊ะแต่น่าทำดีไหมอย่างนี้เหรอ
ว่า
มันก็มีแหละครับ
มันมันต้องมีระหว่างทางอ่ะ
<laughs> แต่ แบบแบบคือมันจะมีให้ความกลัวว่าเราจะกล้าทำในสไตล์นี้หรือเปล่าเรา เราจะเหมาะกับสไตล์นี้หรือเปล่าแต่ว่าพอทำไปแล้วก็ มันได้สนุกคือ คือเราสนุกด้วยตัวของเราเองแล้วอันนั้นคือคือ complete แล้วครับ ที่เหลือก็คือกำไรว่าทุกคนจะสนุกด้วยยังไง
อ่า
คือเราทำไปคือเราไม่ต้องคิดเยอะว่าอยากทำอะไรก็ทำอย่างนี้ดีกว่า
อ่า อ่าได้ยินนะกังวลไหม
หมายถึงในเพลงนี้ใช่ไหมครับที่จะปล่อย
ใช่
ไม่ไม่กังวล <laughs> ผมรู้สึกว่าผมถนัด ถนัดเพลงแนวแนว
โจโจ้เหรอ
ถนัดแนวแนวนี้ครับที่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเน้นการขับร้องมาก
อ่ะ เน้นโชว์
ไม่
step เหรอหรือว่าเน้นแบบ
คือคือตัวเพลงมันจะเน้นสนุก
อ่ะ
บางทีเราเราไม่ตรงโน้ตบ้างขึ้นลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้
อ๋อตาม feel ตาม
มันเออมันเป็นเพลงตาม
feel
feel มันก็ก็เลยสนุกผมมันก็ร้องได้ทุกคนแล้วก็แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยพอทำเป็นเวอร์ชันที่มันจะต้องปล่อย Official อ่ะยากนะ
อ่ะอ่ะ
อยู่ในห้องอัดนี่คือมันต้องใช้ feeling ร่วมร้องอะไรเงี้ย
ต้องมันต้องมี energy ตลอดเวลา
ใช่พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ผมไม่บอกชื่อแล้วกันถ้าบอกไปคือรู้เลยว่าเพลงอะไรอะไรเงี้ยรู้รู้สไตล์เลย
อ้าวเหรอ อ่าอ่า
ก็คือเขาก็บิวว่าเอ้ยพี่ไม่ต้องการนู่นนี่นั่นพี่ต้องการ feeling แค่ feeling มันดีปุ๊บเพลงมันได้แน่นอนอะไรเงี้ย
เออ
ผมร้องไปเหงื่อแตกไปเปิดแอร์เย็นๆเหงื่อแตกมาก
เออ แล้วเอาตัวตนเรา
คิดว่าปล่อยไปแล้วเออแฟนๆจะ
เราเอาตัวตนของเราใส่ไปยังไงอะตัวตนของเราเราชอบอยู่แล้วแต่เราตัวตนความเป็นเราใส่ไปยังไงที่พอฟังปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยเป็นหยิ่นวอร์รู้สึกอ้ามาแล้ว
อันนี้ผมฝืนตัวเองมากเลยนะ
เขาคืออ๋ออึดอัดอึดอัดเป็นคนเรียบร้อยปั้นหม้อ
ใช่ คือเป็นจริงๆเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็น
เออใช่ใช่พี่ติดตามตลอดค่ะ
นิ่งๆก็มาทำอะไรอย่างงี้มันก็ฝืน
นิ่งๆไม่ขยับตัวเลยอืม อืม เออเพลงช้าไหม
นะครับ
<laughs> บอกที่เพลงมันเอาตัวตนใส่ไปยังไงบ้างในเพลงนี้
มันก็ฝืนเอาตัวตนของของเราที่แบบซ่อนอยู่เอาไปใส่
ซ้อนอยู่ด้วยอ๋อ
แล้วตอนอัดเนี่ยยังยังเป๋อยู่เลยนะครับ <laughs> ยัง
อ๋อหาทิศทางไม่เจอเหรอ
ยังล่างมาเลย ปุ๊บยังยัง
อ๋ออาไปอ๋อที่ต้องลุกอ่ะ
ใช่เห็นไปหัดแล้วก็คือมันต้องใช้ feeling ครับ
มันต้องโยกตามด้วย
ก็ต้อง ต้องใช้ได้แต่ท่อนบน
อาจารย์ใช่ใช่
ท่อนบน
ใช้ได้แต่ท่อนบน
ใช้ครึ่งบนอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าครึ่งล่างยังยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ
ขยับไม่ได้
ใช่ครับ
อ่า อัดกี่รอบสำหรับเรา
เร็วมาก
เอ้า
เร็วมากจริงๆเร็วมากเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นเหมือนความสนุก เราไม่ได้สนว่าเออจะต้องโน้ตนี้มันจะต้องมีอ่าความสมบูรณ์แบบอะไรเราเราไปเน้นเรื่องความสนุกความ joy อย่างเดียว
อืมอืมมันมีท่าเต้นไหม
มีครับ
มีมี
แล้วคิดว่าเราได้ไหม หรือว่า
คือถ้ามัน basic ครับผมเชื่อว่าตรงนี้แหละทำได้แทบจะหมดเลย
อ่าแล้วถ้าคนจะเต้นตามอ่ะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มีลายเส้นของตัวเอง
ได้ได้ครับ
มันจะมีท่า main มีท่า main
อ๋อของใครของมันเหรอ
แต่ที่เหลือก็ไปสร้างลายเส้นเอาเองได้
อ๋อ
แล้วแต่เติมแต่ง
มี challenge ไหม
ซึ่งในทุกโชว์เราก็จะเห็นลายเส้นใหม่ๆของหยิ่น
อาจจะได้เห็นอาจจะได้
อาจจะแบบว่าไม่ต้องเป๊ะมากตาม
ไม่ต้องเป๊ะ feeling เลยเพลงนี้เน้น feeling จริงๆครับผม
เออถ้าลูกค้าขอโชว์ในงานอีเวนต์เราจะไหวไหม โอ้โหจะหายใจสิ
คือ
ดูดู
ผมอะก็อาจจะต้องเครียดไปดูธีมงานด้วย ถ้าธีมมางานไฮโซเลยเนี่ย
อ่า
อาจจะ
จะมาโจ๊กไม่ได้
contrast นิดนึง
อ๋อ อ่ะแล้วว่าด้วยความที่เราเป็นคนเรียบร้อยเราได้มั้ย
เดี๋ยวเราไป
จริงมันก็ฝืนนะ
ถ้าลูกค้าขอ
ลูกค้าขอผมได้อยู่แล้ว ผมได้อยู่แล้วผมทำอะไรได้หมด
นะ
เอออ่ะขยับมาที่คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างโปสเตอร์ออกมาแล้วอันนี้ออกมาแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็เราก็ซ้อมซ้อมช่วงนี้ซ้อมอย่างหนักมากครับเพื่อซ้อมแทบทุกวันทุกวันเลยแหละครับแล้วก็เตรียมเพลงเตรียมอะไรให้มันมันมันดีที่สุดใช่
เรากังวลไหมเพราะหลายคนมองว่าตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตเราเล่นใหญ่มาแล้วเป็น ตรงที่ไอ teaser ที่เป็นแบบวิภาพยนตร์สั้นเลยนะ
อืม
มันยังไงกดดันไหมนี่พี่แค่ถามปกติ
ก็อย่างที่บอกคือคือทุกงานที่เราทำหรือทุกโปรเจกต์ที่ทำอะมันจะมีความแวบหนึ่งเข้ามาในหัวว่า เอ้ยเรา เราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอพอคิดคิดถึงเรื่องว่าจริงๆเราทำแค่ พอสนุก พอเราทำเต็มที่แล้วอะเรื่องอื่นก็คือกำไรที่ทุกคนจะได้ดูที่ทุกคนจะได้เสพกันถ้าเราทำเต็มที่ของเราแล้วอะผมรู้สึกว่า มันก็จะไม่มีมาเสียดายไม่มีมาเครียดอีกแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือฝึกอย่างเต็มที่ซ้อมอย่างเต็มที่แล้วครับ
ทุกคนในทีมก็รู้แหละครับว่าเรา ทำให้สุดไปเลยทีเดียว เหมือนเข้าใจตรงกันว่าอาจไม่อาจหรอกไม่มีรอบสอง
อ่ะ อ่ะ
หมายถึงว่าคงจะ หลังจากหลังจากคอนเสิร์ตเนี้ยคงจะไม่มีทำธีมลูกทุ่งรอบที่สองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ทำมาแล้ว
อ่า
แล้วก็ใส่ ไปแล้วทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเพลงดังในตำนานเพลงในแต่ละยุครวมมาหมดแล้วอะไรเงี้ย
เออ
รวมทั้งแขกรับเชิญด้วยก็ก็ถือว่าเป็น
เออ
ผมว่า top tier ของวงการลูกทุ่งเช่นกันอะไรเงี้ยก็ก็มาแล้วก็รู้สึกว่า complete ละไม่มีอะไรต้องกัก
ในทีมนี้มันยากกว่าทีมที่เราเคยโชว์มามะอย่างเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงแดนซ์เงี้ย
สำหรับผมนี่ โหผมให้ที่สุดเลยนะ คือพอได้สัมผัสแล้วคือเพลงป๊อป มันยังดูเป็นการเหมือน อุปมายังไปดูการเหมือนแบบอายืนจิบกาแฟ
อาจจะหล่อๆได้อ่ะ
แล้วก็แล้วก็เล่าเรื่องได้ผ่าน เนื้อเพลงที่มันอาจจะซ้ำ verse ซ้ำ hook
อ่า
แต่ลูกทุ่งนี่เหมือนกันแบบ
absent นะ
verse แรกคือ ผมกำลังจะจกส้มตำเข้าปากคุณลงมาปุ๊บแทนที่ verse สองจะไปจกส้มตำอีก ผมกำลังจะนำจานไปล้างแล้วนะที่มีคุณอยู่ด้วย
เปลี่ยน
คือมันมันดูเล่า detail ละเอียดมากแล้วเนื้อเพลงมันเยอะ มันโอ้โหมันมันชัดมากเลยว่า ความยากมันคือเนื้อด้วย แล้วก็ การเอื้อนในแต่ละลูกเอื้อนขึ้นเอื้อนลงเอื้อน
อืม
ผมแทบกรี๊ด
อืม มันเป็นปัญหากับการร้องเพลงไหมเพราะว่าลูกทุ่งมันต้องร้องไปแล้วมันต้องมี energy ไปด้วยแล้วมันต้องเต้นไปด้วยอ่ะ
ใช่ครับ คือคือคนละ แนวกับที่เราเคยทำมาเลยครับคืออะไรคือคือมันเป็นศาสตร์ที่
เคยเป็นมา
ที่ยากมากๆ แล้วถ้าไม่ไม่ ไม่ใช้เวลากับมันจริงๆอ่ะมันมันจะเป็นอะไรที่ยาก แล้วก็ถ้าเกิดไม่เกิดความเคยชินอ่ะมันก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกซึ่งเราไม่ได้ชินกับเรื่องเรื่องนี้เลย
อืม
เราก็เลยต้องซ้อมแบบให้ให้ได้เต็มที่ที่สุดอ่ะ
อืมร่างกายล่ะ
ใช่ครับ
ร่างกายอะ วอร์มกับร่างกายพร้อมแค่ไหน
ดีขึ้นในทุกวันครับ แล้วก็พยายาม save ตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเป็นไปในทางที่ดีมากๆขึ้นทุกวันเลยครับ เริ่มซ้อมเริ่มเต้นอะไร แล้วก็ทำได้ ไม่มีอันไหนที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยครับ
อืมหมอไม่ต้องบอกให้ระวังอะไรใช่ไหมหมายถึงว่า
คือหมอก็แค่แค่บอกว่ามันจะมีท่าที่ที่เราไม่ควรทำอย่างเช่นอาการการการทำให้เข่ามันบิด
อ่าอ่า
หรือว่าการ การที่มันต้องกระแทกหรือเฉือนอะไรอย่างเงี้ย นอกนั้นทำได้หมดงอขาเดิน
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับได้หมด
ม ติดคงขนนกได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ติดขนนกขนนก
โอ้โหได้อยู่แล้วครับยิ่งเบาขึ้นด้วย
เออ
ติดขนนกแล้วเราเบาขึ้น
เออเป็นไปได้นะ
ขนนกใหญ่ๆอะ
ไม่เกี่ยว
สภาพ
อาจจะบิน
สิ่งที่หนูคิดกับสิ่งที่พี่คิดคนละเรื่องเลยนะขนนกอ่ะเออ
อ๋อคนละเรื่องฮะ
อ่ะพี่ยินเตรียมร่างกายยังไงบ้างเพราะมันเหนื่อยแน่นอน
ก็ก็ ถ้าเตรียมร่างกายเนี่ยผมว่าเราออกกำลังกายกันอยู่แล้ว ความเหนื่อยไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าเผอิญว่าแต่ละคนก็เกิดอาการบาดเจ็บ
อ่า
เกิดขึ้นอย่างผมก็อ่าเอ็นข้อเท้าอักเสบจากการเตะฟุตบอล ใช่แล้ว แล้วมันก็จะมีองศาที่คนหนึงทำได้ คนหนึงทำไม่ได้ เราต้องมาหาท่าตรงกลางกันเกิดขึ้นอ่ะพี่วอจะเป็นท่าบิดเข่า
อ๋อ อ่า
ที่อะไรเงี้ยไม่ได้ผมผมได้แต่ผมจะเป็นท่าข้อเท้า
อ่าของเรา ข้อขา
ที่ไม่ได้
เออ
ท่าสไลด์อะไรใดๆเงี้ยแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของ
เออ
choreograph
เออ
ที่เขาจะต้องคิดแล้วก็ปรับ
ซึ่งเป็นหน้าที่ choreograph
ใช่เป็นหน้าที่ของทางนู้น
อืม
ที่เขาคิดแต่ว่า
ไม่ใช่เต้นๆอยู่มีกายภาพในกลางเวทีนะ
ไม่น่ามีนะ <laughs> ไม่น่ามีไม่น่ามี
อาจจะเป็นท่าแบบเนียนๆคนไม่รู้
อ๋อที่มันบิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
บิดนิดนึงก็คือทุกคนคิดว่าเป็นท่าเต้นแต่จริงๆยืดอยู่
แต่ถ้าเกิดขึ้นวันแรกวันที่สองอาจจะนั่งบนรถเข็น ไม่ใช่ไม่ใช่
จะได้ดูแตกต่าง
แตกต่าง
เมื่อกี้เราพูดว่ามันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายทำไมเราถึงแบบถ้ามันแนวถ้ามันมาแล้วมันได้ทำไมเราไม่ต่อไปอ่ะแนวลูกทุ่งอ่ะ
มันมัน
อะไรใหม่ๆนะ
จริงๆอ่ะ คือทุกโปรเจกต์นะ เอานี้พูดตรงๆเลย ทุกคอนเสิร์ตเราทำเหมือนเป็นงานสุดท้ายทุกทุกคอนที่ไม่คิดจะว่าจะทำต่อแล้วจริงๆ
อ่า
เพราะว่าเราเลือกมาแต่ละอย่างอ่ะไม่คิดจะต่อยอดเลยครับ คือเอามาหมดเลย
<laughs> ทำไมอ่ะไม่คิดจะสานต่อความดังเหรอลูก
ไม่คิดจะสานต่อคือคือโชว์ทุกโชว์อะเราคิดว่ามันเป็นอันสุดท้ายหมดแล้ว
อ่า
ถ้ามันต่อได้อะมันก็จะมีเข้ามาเอง แต่ว่าเราคิดไว้ก่อนว่าพื้นฐานคอนเสิร์ตเราอะทำให้มันจบนะ
อ่า
อย่าไปคิด save ว่ากักเผื่อคอนที่สองคอนที่สามไม่มี
งานหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เราใส่เหมือนเป็นงานสุดท้ายเลย
อ่ะแล้วถ้ามันประสบความสำเร็จนะ
นะ
ถ้ามัน success เราจะ
นี่อย่าบอกนะผมต้องเดินสายเล่นอะไรอย่างนี้
ก็อันนี้ อันนี้ก็ยากแล้ว อันนี้ก็ก็ต้องมาเครียดเป็นเรื่องของไปปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า ว่าเราต้องเครียดว่าเราจะทำอะไรต่อดีนะ
เราโฟกัสเป็นคอนเสิร์ตดีกว่าเนาะ
อ่ารู้สึก
ซึ่งมันเหลือน้อยแล้วฮะ จริงๆฮะ มันเหลือน้อยที่จะทำแบบ ที่จะต้อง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 มาเค้นอีกทีว่าเราจะทำอะไรให้มันไม่ซ้ำกับงานเก่าเพราะว่าเราเราทำคอนเสิร์ตอะเราทำเหมือนเป็นสุดท้ายตลอดทุกคอนเสิร์ตคือทำเหมือนเป็นคอนสุดท้ายแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนธีม
พอทำมาทุกอย่างแล้ว ค่อยไปเริ่มใหม่ปีหน้าใหม่
ง่ายค่อยไปเริ่มใหม่เลย
ปลายปีหน้าเอาใหม่
ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ปลายปีนี้คือลูกทุ่งแล้วปีปลายปีหน้าค่อยคอนเสิร์ตใหม่
ไม่กักใช่ไม่กัก
คือก็ ก็คงก็ต้องไปเครียดอีกว่าจะเล่นอะไร
เพราะเราหมดแล้วนะ
เออผม
ซุปเปอร์
มัน
จริงๆผม
ฮีโร่ก็มาแล้ว
หมดแล้ว
เราทำบอ
อืม
อืม
ไม่แล้ว เอ ไอ ทำไปหมดแล้ว
ใช่เออ
หมดแล้ว
ผมไม่รู้แล้วเนี่ยเอาจริง
นั่งร้องเฉย
อาจจะเป็นคอนเสิร์ตคนอื่นไงเราไปดูแทน
ๆอ๋อไปนั่งอ๋อนั่งดูเป็นคนดู
ไปนั่งดูแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ทำ
อ่ะให้ฝากเพลงกับฝากคอนเสิร์ตฝากเพลงก่อน
ได้เลยครับก็อ่าหกโมงเย็นนี้หกโมงเย็นเนาะ
ครับ
เราก็จะปล่อยเพลงชื่อโสด
ทุกฤดูครับ
ทุกฤดูครับผม ฟังได้
ใช่
สตรีมมิ่งแหละทุกช่องทางไหมนะไม่รู้
ก็ปล่อยวันนี้แหละครับหกโมงเย็น
ง่าย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตด้วยครับ ดอกนีออนรอรักนะครับของหยิ่นวอร์ก็โชว์วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ ก็ อย่าลืมมาดู อย่าลืมมาอุดหนุนกันครับ แล้วก็ใครที่ที่ต้องการจะรู้บทสรุปของนี่ดีกว่า ใบให้คุณฟ้าคามกับข้าวจี่
อ่าทุกคนอาจจะลืมไปว่าเรามีในนู้นแต่ว่า
อ่า อาจจะ อาจจะ อาจจะต้องไปดู
ผมว่าสอง Multiverse นะที่เราทำกับสุภาลัยก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอันนี้เราก็
แต่ว่ามันต่อเนื่องกันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องครับ
ต่อเนื่อง
ก็ก็อยากให้ทุกคน ไปดูบทสรุปด้วยกันในงานคอนเสิร์ตครับ
ๆก็คือไปเฉลยตรงนั้นเลย
ใช่ ว่าจะเป็นยังไง
แฟนๆต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ฮะ
ยาแก้ปวด
เตรียมเตรียมเช็ดชู่แก้ปวดหรือว่า
อาจจะไปปวดวันต่อไปครับ เพราะว่ายาแก้ปวดไม่ต้องไม่ต้องเตรียมมา
อ่า
ไปกินตอนเสร็จงานก่อนดีกว่า อ่าครับ
โอเคครับขอบคุณครับอินเสิร์ตครับ
ขอบคุณครับ ครับ
พี่ยังไม่ได้ยกมือได้เลยนะครับ
ครับ